กลับบ้านกันก่อนนี้
ร้านเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ
ติดไฟคือตรงนี้
มาแล้วจ้านกเขา
กินให้อิ่มเลย
อยู่ข้างเขา
เริ่มบัดเอ้ยมีเริ่ม
ฮะ
นกเขา ข้างเขา ไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่แลมองเย่ โอ้กีดัลดัลดัลเลียกีกีกโบเลยจะทำไม
เออเรียก
เคลียร์เนาะ ไอ้ ไงไงกี่มุมมันรอบเนี่ย
ไม่
ใบ อู้ สงสัยมันโกนมันเจ้าดิ ปันยังก็ มันนึกเลยเนาะสีใบใบเลีย
มาแจกลูกมอง เจ็บติ
โกน
นกเขาบินข้างเขา
เราเลี้ยงมันก็เหมือนลูกตัวหนึ่งเนี่ย เลี้ยงมันเฝ้าบ้านก็เหมือนลูกตัวหนึ่ง มีสองตัวกับสองตัวเลย
กี่โมงเองบ่อะแม่
มันมันหายเจ้าของมันปั๊บมันก็ชะเง้อมองเลย
เนี่ย
พี่ไม่อยู่วันสองวันแรกให้กินข้าวเลย
เอ้า
แสดงว่า
เจ้าของ
เชื่องแล้วใช่ไหมนี่ เบียแบบคุ้นเคยกับอาแม่เออเนาะ
พี่ขโมย
เขาคุ้นเคยกับแม่แล้วเนาะ
ตั้ง มีแต่
วันละสามเวลาโอ้ นอน นี่เขาไม่ทำรังอยู่แถวนี้เนาะ
Kita satu
โอ้นี่ฝนจะตกไหมนี่
มีอะไร
แกใครติดมาแดงใครดิ
อย่างเงี้ยบ่ เออ ไปอะตอนแรกอะ
แตงโม
โอ้ อย่าเดินยังเด้อ เอาให้อิ่ม คุณยายใจดีจน
เดี๋ยวนั่นเอง นึกมันตามนี้
อืม
ตามมับ
ดักไม่เอาเลย
เออเฮ้อ ห้ามมือตามมือบอกครับ
นกเขาบินข้างเขา
เฮ้ย
เอ๋ได้บ่โต้ยบ่ <laughs> ขอบคุณคุณยายครับที่ถ่ายถ่าย
เออยานั่นเก่งกันก็หายเลย
เออว่าไง
ถ่ายทำมาเถอะ